สวัสดีครับ กลับมาพบอีกหนึ่งคลิปครับนานที่จะได้ลงครับ นี่ ได้นี้มาครับ ทุกคนคงจะไม่รู้จักหรือหรือรู้จักหรือว่าเคยได้ยินมานะครับผม อันนี้เขาเรียก ผลึกสายฟ้านะครับผม นี่ ผลึกสายฟ้าเป็นหินเลยนะครับ เป็นหินยาวนะครับนี่เป็นผลึกสายฟ้า เป็นหินเป็นเหล็กผสมกันครับ เพราะสายฟ้าเนี่ยเขาว่ามันจะลงมาอะไรนะ ห้าหมื่นความร้อนนะครับ ห้าหมื่นโวลต์หรือเท่าไหร่ มันจะทำไอ้ที่เป็นแท่งยาวๆนี่ครับ ภายในหนึ่งวินาทีแค่นั้นนะครับ เขาเรียก เรียกผลึกสายฟ้า นะครับ ทุกท่านนะครับ อันนี้มีที่มานะครับ พอดีรถขุดเขาไปขุด ได้แล้วก็เอาดินมาเท อ่า อยู่ตรงข้ามหน้าโรงเรียนไปส่งลูกนะครับ อยู่ข้างวัดนะครับ ผมก็เลยเดินเดินเล่นครับ เดินเดินไปถ่ายรูปเดินไปอะไรก็เลยเจอมา นี่เขาเรียกผลึกสายฟ้า นี่จะเป็นเส้นเล็ก อันนี้เส้นยาวครับ เส้นนี้จะยาวขึ้นมานะครับ ผมห่อใส่ทิชชู่ไว้ นะครับ ทุกท่านก็เคยเคยเคยได้ยินนะครับนะ เคยได้ยินมา นี่ อันนี้จะผลึกยาวมาก ไม่ใช่ไม้นะครับ เป็นหินหมดเลยครับ เป็นหินเป็นเส้น มีสามเส้น แต่ผมเก็บมาเยอะมาก <coughs> เขาบอกว่าหนึ่งในแสนเลยนะครับ ที่จะหาเจออย่างเงี้ยครับ เป็นผลึกสายฟ้า พอฟ้าผ่าลงอ่ะ มันจะเป็นเส้นวิ่งลงดินนะครับผม ก็แปลกเหมือนกันก็ อ่า ก็เคยได้ยิน อ่า ไม่รู้ว่าเจอกับ เอ่อ จะได้เจอกับตัวนะครับ นี่ อ่า นี่ครับ หนึ่งในแสนนะครับ จะเจอ เจอ เจอยากมากนะครับผม เหมือนรถแมคโครเขาขุด ขุดแล้วมันก็หักออกจากกันหมดเลย เป็นชิ้นประมาณ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ชิ้นยาวประมาณนี้ก็หายากหน่อย แต่ตรงนั้นน่าจะฝังดินอยู่ข้างล่างก็น่าจะมีเยอะนะครับผม นี่ เรียกผลึกสายฟ้านะครับ ป้องกันคุณไสย ป้องกัน อ่า อันตราย อ่า จากวิชาอาคมแบบของไม่ดีสิ่งไม่ดีต่างๆได้ ผีสางนางไม้ก็ว่ากันไปนะครับผม อ่า อันนี้ก็คือ คนแก่เขาเล่ามานะครับ ก็เหมือนขวานฟ้านะครับ ผลึกสายฟ้า อ่า มีนะครับ อันนี้คือเขา ยังไงล่ะ เขาบอกเขาเป็น เป็น เป็นอะไรที่ยอมรับทั่วโลกเนี่ย ผลึกสายฟ้านี่ครับ บาง บางที่จะ จะลงกับผืนทราย ทรายนี่จะเกาะกันเป็นดินเป็นหินเป็น เป็นแท่งอย่างนี้เลยนะครับ ลงมานะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ มานำเสนอให้ดูนะครับ เผื่อท่านไหนเจอมันก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้แหละครับ ผมก็มีท่อนใหญ่กว่านี้นะครับ ท่อนใหญ่กว่านี้ก็มี เก็บมาเยอะมาก ถามว่าเยอะไหมก็ ก็ ก็ได้สองถ้วยใหญ่ๆครับผม เพราะเขาแตกเป็นละเอียดอย่างนี้เขาก็ ความร้อนมันละลายเป็นหิน เป็นหินเลยนะครับ ติดกับดินไปเป็นหินเลย พวกแร่ พวกแร่ธาตุเนี่ยจะละลายหลอมกัน เขาบอกว่าจะมีพลัง อ่า การพูดผีปีศาจกันสิ่งไม่ดีกัน อ่า ลมเพลมพัดต่างๆนะครับผม เพราะสายฟ้านะครับผม เขาจะมีพลัง โอเคครับ เจอกัน อ่า แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเผื่อมีอะไรมาจะนำเสนอ ให้ทุกท่านมาดูกันอีกนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ